สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ประเด็นนะครับ เกี่ยวกับ น้อง ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ ในประเทศลาวนะ เพื่อนก็ได้พูดถึง ประเทศไทย นะครับ เกี่ยวกับ การซื้อรถนะครับ ซื้อรถของ คนไทยแล้วก็คนลาวเพื่อนนำมาเปรียบเทียบเนาะ ด้าน น้องเขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยและมีช่องนะครับทำช่องนะครับ ก็มาเล่าข่าวแล้วก็ถ่ายคลิปใน น่าจะน่าจะกรุงเทพมหานครนะผมดู ดูบรรยากาศแล้วมีรถไฟฟ้ามีรถเยอะแยะมากมาย ก็ได้เล่า แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะมีสองท่าน ท่านหนึ่งก็บอกว่า มันเป็นการสอบถามกันนะครับก็เป็นสองช่องเนาะคุยกัน คุยกันสนุกสนานแหละทำคลิปนะครับ ผมก็เลยเอาจับมาเป็นประเด็นแล้วก็มี ข้อแลกเปลี่ยนกัน ก็คือว่าน้องเขานี่เขาบอกว่าที่ฝั่ง ประเทศลาวนะครับที่ฝั่งประเทศลาวเนี่ยเขาซื้อรถเนี่ยเขาซื้อเงินสด ทำไมเขาไม่ซื้อเงินผ่อน ผมก็เลยได้ทราบทราบมาแล้วว่านะครับว่าทางประเทศลาวเดี๋ยวนี้เริ่มมี เริ่มมีการผ่อนแล้วนะครับผ่อนได้นะครับ แต่ก็ น่าจะยุ่งยากพอควร แต่ส่วนมากก็จะซื้อเงินสดนะครับ แล้วก็รถที่ประเทศลาวนี่ส่วนมากก็จะเป็น รถหรูนะครับแล้วก็ยี่ห้อไหนที่เขาเลือกก็คือเลือกยี่ห้อนั้นเลยนะครับ เมื่อก่อนมียี่ห้อหนึ่งนะครับที่ ขายดีมากมากเมื่อก่อนนะครับเป็นรถ เป็นรถ รถกระบะสี่ประตู โฟร์วินไดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็คือเขาเอาไปเนี่ยเขาก็จะไปใช้งานใน ใน เขตที่มันมี ภูเขานะครับที่สูงแล้วก็เป็น ถนนทุรกันดารนะครับก็เลยทำให้ต้องใช้ระบบ โฟร์วิน นะครับ สี่คูณสี่ มันก็ไม่ติดลม หลังๆมาก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งครับยี่ห้อนี้ก็ ถ้าจะพูดถึงก็ น่าจะน่าจะรู้กันทั่วนะครับ ยี่ห้อที่กำลังเป็น เป็น ยอดนิยม ในประเทศเรานะครับมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองของประเทศลาว นะครับ แต่ผมก็เข้าไปดูในบริษัทที่เขาขายรถนะครับ รถมือหนึ่งรถมือสองที่ประเทศลาวส่วนมากก็จะเป็นเป็นรถยนต์ที่นำเข้านะครับประเทศลาวน่าจะผลิตเองไม่ได้นะครับเป็นน่าจะไม่ใช่ฐานผลิตนะครับก็นำเข้ามีรถยุโรปนะครับ รถยุโรปก็มี เป็นพวก น่าจะเป็นแบรนด์ แบรนด์โตโยต้าดังๆนะครับโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับโตโยต้าอะไร เอ่อเขาเรียกว่ารีโวอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับส่วนยี่ห้ออื่นไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยมีให้เห็นเลยนะ อันนี้เขาก็ซื้อ ซื้อเงิน ซื้อเงินสดนะส่วนมากก็จะเป็น เศรษฐีแล้วนะครับผู้มีอันจะกินส่วนอยู่รอบนอกนะครับรอบนอกอำเภอรอบนอกตำบลรอบนอกที่ออกออกออกไปนะครับ เห็นเขาใช้กันก็มีรถกระบะนะครับ รถเก๋งก็ไม่ค่อยมี ส่วนประเด็นที่ว่าทำไม คนไทยใช้แต่รถเก๋งนะที่น้องทำ YouTube ที่มาจากประเทศลาวแล้วมาทำงานที่ประเทศไทยเพิ่นบอกว่า คนไทยนี่ใช้แต่รถเก๋ง มันประเทศไทยเป็นประเทศที่ถนนถนนมันดี <laughs> ประเทศประเทศลาวในถนนไม่ดีก็ต้องใช้รถกระบะ รถที่เป็นล้อใหญ่ๆนะครับที่มีความทรหดอดทนนะครับ ส่วนประเทศไทยนี่ถนนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนี่โอ้โหมีแต่สี่เลนทั้งนั้นเลยนะครับถนนดีนะ แล้วก็ การระบบระบบ การ เขาเรียกว่าการพัฒนาการ งบประมาณนะครับในการ ปรับปรุงถนนนะครับมัน มันอยู่ในแผนงบประมาณของแต่ละหน่วยงาน ดังนั้นแล้วมันก็จะเป็นถนนที่แบบว่า ดีแล้วก็คนที่เอารถมาใช้ก็จะเป็นประเภทรถเก๋ง รถเก๋งคือก็คนไปทำงานนะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับจะเอารถกระบะไปส่งลูกไปโรงเรียนได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็เทอะทะแต่ถ้าเป็นรถเก๋งมันก็จะเข้าต่อเข้าซอยอะไรง่ายๆนะครับก็เลยอันนี้ก็เป็นความ ที่ ที่น้องทำช่องที่ประเทศลาวนะ เป็นคนลาวแล้วมาทำงานที่ประเทศไทยนะ เขาได้เห็นแล้วเขาก็ บอกว่าเอ๊ะเขาก็ยังงงๆทำไมประเทศไทยใช้รถเก๋ง แล้วก็รถเก๋งราคาราคานะครับมันเริ่มต้นมันมันก็ราคาที่มันจับต้องได้นะ แล้วเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ประเทศไทยมันมีการแข่งขันในด้านการขายเยอะ คือ คือมี ดาวถูก <laughs> ดาวถูกนะครับ ดาวถูกบางทีก็มีดาวศูนย์บาทอย่างนี้ แต่นัยยะในข้างในนะมันก็มีเนื้อหาสาระอยู่นะครับคือ การที่คุณดาวถูก คุณก็จะต้องมีหลักฐานที่มันแน่นนะครับก็จะมี สลิปเงินเดือนนะครับสลิปเงินเดือน statement จากธนาคาร มีบ้าน มีบ้านเป็นหลักแหล่งมี โฉนดที่ดิน มีคนค้ำประกัน ส่วนมากเขาจะก็ก็จะเอาคนที่ค้ำประกันมีมีร้านค้ามีหน้าร้านนะครับอันนี้ก็สามารถค้ำประกันได้นะครับ อีกอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ มีระบบ ราชการนะครับ ก็คือทำงานราชการรัฐวิสาหกิจบริษัท นะครับเขาจะมีใบ ใบประมาณว่าเขาเรียกว่าถ้าถ้าราชการก็เป็น อะไรนะเขาเรียกว่า เงินเดือนนะครับ สลิปเงินเดือน ถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็น หนังสือรับรองจากบริษัทว่าเออทำงานที่นี่จริงนะครับอันนี้ก็ออกง่ายๆบางทีเราอยากได้รถเราโทรไปบริษัทหรือรถมือสองนะครับโทรไปในไลน์ในกลุ่มในเฟซในอะไรเราก็โทรไปทักไป เขาเอารถมาให้ดูถึงบ้านเลยนะครับจริงครับทุกวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่ารถเนี่ยเยอะครับประเทศไทยรถเยอะ สำหรับรถ รถกระบะนะครับใช้ก็คงใช้ที่เป็น เอามาขนของจำนวนเยอะๆนะครับพ่อค้าแม่ขายอย่างนี้ครับเนาะก็จะใช้รถกระบะ ส่วนรถหรู รถหรูนี่ก็มีมีเฉพาะ ท่านที่ทำงาน เอ่อเขาเรียกว่าเฒ่าแก่เนาะ <laughs> เจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจใหญ่โตมโหฬารนะก็จะเป็นรถหรูส่วนประเทศลาวนี่ น่าจะคล้ายๆกันนะครับรถหรูก็คงเป็นเป็นคนที่มีฐานะดีนะครับ ดังนั้นแล้วก็มาตอบโจทย์นะครับ ประเทศไทย ส่วนมากก็ซื้อเงินผ่อน เอ่อเห็นเห็นบอกว่า คนไทยซื้อเงินผ่อนเพราะว่าต้องเอาเงินเงินส่วน ส่วนอื่นเนี่ยเอาไปทำต่อยอดธุรกิจนะครับ มันมันก็ใช่อยู่ครับแต่ว่า ใน ในระบบการ การขายนะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคการขายของของคนขายรถนะครับมีการแข่งขันสูงไม่ว่าจะในทางลงในสื่อโซเชียลนะครับมีการอัพคลิปมีการโพสต์นู่นนี่นั่นนะครับการแข่งขันสูงมันก็เลยทำให้การออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนประเทศลาวก็ น่าจะไม่ง่าย <laughs> ออกรถไม่ง่ายครับ เนาะก็โอเคครับคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่อง เรื่องรถนะถ้าใครมีอะไรที่ คิดว่ามีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถก็ลองแนะนำมาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ที่เขาใช้ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับที่เห็น เต็ม ท้องถนนนะครับก็จะเป็น รถที่ ใช้ใช้ง่ายๆนะครับก็คือเป็นรถเก๋งนะครับในประเทศไทยนี่เป็นรถเก๋งฉาบฉวยนะครับวิ่งนะครับแต่ทุกวันนี้ถนนจะไม่มีให้ ไม่มีให้รถวิ่งแล้วรถมันเต็มถนนแล้วนะครับ รถเต็มถนนแล้วนะครับ ส่วน รถของพี่น้องทางประเทศลาวนะครับที่ขับมาทางมาเที่ยวมาทำธุระที่ประเทศไทยที่เห็นเห็นอยู่ก็มีแต่รถ ส่วนมากก็จะเป็นรถรถหรูครับ ป้ายทะเบียนสวยๆนะเห็นก็ยังแอบอิจฉาอยู่นะครับว่าเออเขา เขามีศักยภาพในการออกรถหรูได้นะครับก็ต้องมีรายได้ที่สูงมีรายได้ที่แน่นอนนะครับ ก็โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ